สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันในข้อสอบ part ที่ 5 นะคะ ข้อนี้น้องๆ ตอบถูกแทบจะ100%เลยนะคะ พวกเราดู choice ค่ะ choice เนี่ยเป็นคำเหมือนเหมือนกันเลย แล้วมีคำข้างหลังต่างกัน มี ly มี est มี er เจอแบบนี้นะ มี est มี er แบบนี้จะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งในโจทย์นะคะ ให้เราหาคำว่า as than the ได้เลยนะคะสามคำนี้เป็นการเปรียบเทียบนะทุกคน as เปรียบเทียบขั้นเท่ากันค่ะ than ก็คือเป็นคำขั้นกว่านะคะ แล้วถ้ามี the อยู่หน้าช่องว่างนะคะ จะเป็นคำขั้นสูงสุดค่ะ หรือไม่ก็ตามด้วยคำนามได้เลยนะคะ ในโจทย์เนี่ยน้องๆสังเกตดูนะคะ เราเจอคำว่า than ตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าแน่นอนตอบ larger than นะคะ ตอบข้อ D ค่ะ ในโจทย์นะคะเขาบอกว่า the ASDC business นะคะ ก็คือธุรกิจ ASDC เนี่ยเขามีเป้าหมายนะคะ ที่จะเหมือนกับที่จะเข้าไปควบคุมหรือเข้าไปมี market share นะคะ ก็คือส่วนแบ่งทางการตลาดที่มากกว่าเขาเคยทำได้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยการที่กระตุ้นส่งเสริมไอเดียการทำโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ จากพนักงานของเขาเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบ er แล้วก็ than นะคะ จะแปลว่ามากกว่าค่ะ ถ้าเป็น the นะคะ ถ้ามี the หน้าช่องว่างจะตอบ est ค่ะ ข้อนี้จำไปสอบได้เลยนะคะ ข้อสอบออกบ่อยแล้วก็เป็นข้อที่เก็บคะแนนค่ะ